ท่านผู้ฟังครับวันนี้วันที่ สิบห้า เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ยังอยู่ในช่วงของ เทศกาลสงกรานต์นะครับ วันขึ้นปีใหม่ไทยนะครับ เมื่อ เราจะเข้าสู่ปีใหม่ของไทยนะครับ หลายท่านเนี่ยก็อยากจะรับฟังสิ่งที่เป็นมงคล อยากจะรับฟังข้ออรรถข้อธรรมที่นำไปประพฤติปฏิบัติเริ่มต้นชีวิตใหม่ในปีใหม่ไทยหรือว่าวันสงกรานต์นี้นะครับ วันนี้ผมจะนำสิ่งที่เป็นมงคลก็คือหลักธรรมในการที่จะประพฤติปฏิบัติเพื่อต้อนรับปีใหม่ไทยหรือว่าวันสงกรานต์ครับ วันนี้มาพูดคุยกันครับกับพระครูศรีวิรุฬหกิจ ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดอมรคีรีครับ ตอนนี้พระอาจารย์อยู่กับเราแล้วครับกราบนมัสการพระอาจารย์ครับ
เจริญพรคุณโยมทรงพล และก็ขอเจริญพรญาติโยมท่านสาธุชนผู้ฟังทุกทุกท่านมาณโอกาสนี้ วันนี้ก็ได้มีโอกาสมาพบปะสนทนา
ครับ
ซึ่งข้อคิดธรรมะ ในช่วงเทศกาลสงกรานต์กันขอเจริญพร
ครับ พระอาจารย์ครับ หลักธรรมที่เราควรที่จะประพฤติปฏิบัติเพื่อให้เกิดความสุขความเจริญในปีใหม่ไทยหรือว่าวันสงกรานต์นี้มีรายละเอียดยังไงบ้างครับ
เจริญพร ก็สำหรับในเทศกาลสงกรานต์ ก็เป็นเทศกาลที่ เป็นวัฒนธรรมประเพณีของชาวไทย ซึ่งได้ปฏิบัติ เป็นคตินิยมกันมาตั้งแต่ยุคอดีตมาช้านานจนถึงปัจจุบัน
ครับ
อย่างไรก็ดี ในประเพณีสงกรานต์นั้นเนี่ย ก็มี สิ่งที่ เป็นประเพณีที่ควรค่าแก่การกระทำบำเพ็ญเพื่ออนุรักษ์ไว้ ส่งเสริม ทำรง ให้ยังอยู่ เป็นสิ่งที่เป็นคุณค่าคู่กับ ชนชาติไทยพื้นแผ่นดินไทยอันเป็นเอกลักษณ์ที่สำคัญ ก็คือการแสดงความเคารพ ได้แก่การรดน้ำดำหัวก็ดีสำหรับผู้หลักผู้ใหญ่ในการขอขมา
ครับ
ต่อผู้หลักผู้ใหญ่เช่นพ่อแม่ปู่ย่าตายายผู้มีพระคุณครูบาอาจารย์พระเจ้าพระสงฆ์ ที่ลูกหลานเราท่านทั้งหลายก็จะได้กลับบ้าน ซึ่งก็ถือว่าเป็นวันแห่งความกตัญญูเป็นวันแห่งผู้สูงอายุ เป็นวันที่ ลูกหลานนั้นจะได้แสดงออกถึงความเคารพ เป็นคารวะธรรม ในการแสดงความนอบน้อม ซึ่ง ความนอบน้อมเหล่านี้ ย่อมนำมาซึ่ง ความสงบร่มเย็นเป็นสุข ของครอบครัว ทำให้ครอบครัวนั้นมีความอบอุ่นทำให้ครอบครัวนั้น มี เป็นหลักชัยของลูกหลาน เรียกว่าทำให้ครอบครัวนั้นเข้มแข็งขึ้นมา
ครับ
เพราะความรักความเคารพความเมตตาที่บุพการีชนได้มีต่อลูกหลานคือให้ความรักความเมตตาดูแลเอาใจใส่สงเคราะห์เลี้ยงดูส่งเสริมให้มีชีวิตที่ดีจนเติบใหญ่เมื่อลูกหลานนั้นได้มีโอกาสแสดงออกถึงความกตัญญูกตเวทีในช่วงโอกาสพิเศษคือสงกรานต์ก็ได้กลับมาเยี่ยมบ้านเยี่ยมครอบครัว มาร่วมกันเฉลิมฉลองปีใหม่กับลูกกับครอบครัวพ่อแม่ปู่ย่าตายายญาติมิตร แล้วก็ได้แสดงออกถึงความกตัญญูคือความเคารพบูชา ด้วยการขอขมากรรม เพื่อไม่ให้เป็น เรียกว่าเป็นโทษที่ติดค้างในใจให้ผู้หลักผู้ใหญ่ได้ยกโทษอโหสิกรรมให้เผื่อว่าเรานั้นอาจจะประมาทพลั้งพลาดพลั้งเผลอทำผิดนะด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจอย่างไรก็ดีซึ่งผู้หลักผู้ใหญ่นั้นท่านก็มีเมตตาสูงส่งอยู่แล้วเพราะผู้ผู้ใหญ่ก็มีพรหมวิหารธรรมก็คือเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา
ครับ
ไม่ได้ถือโทษโกรธเคืองแต่อย่างใดแต่เมื่อลูกหลานได้แสดงออกถึงความดีงามอันนี้ ก็ทำให้ลูกหลานนั้น ได้เป็นผู้ที่ มีความดีที่เรียกว่า นิมิตของคนดีหรือสัญลักษณ์ลักษณะของคนดีตามพระบาลีที่ว่านิมิตตังสาธุรูปานังกตัญญูกตเวทิตาเนี่ย ความกตัญญูกตเวทีเป็นนิมิตเป็นเครื่องหมายของคนดี
ครับ
ฉะนั้น ก็ได้แสดงออกอย่างนี้ก็ถือว่าลูกหลานในครอบครัวนี้ก็เป็นคนดี ก็ทำให้พ่อแม่ก็มีความสุขใจชื่นใจลูกหลานก็มีความสุขความเจริญเพราะได้รับพรที่พ่อแม่ผู้มีพระคุณนั้นมอบให้ในโอกาสสำคัญวันสงกรานต์เช่นนี้เจริญพร
ครับ พระอาจารย์ครับ หลายคนก็ตั้งปณิธานอยู่ไว้ในใจนะครับ ปีใหม่ไทย ปีใหม่ต้องดีกว่าปีเก่า จะทำยังไงครับ ให้สิ่งที่เกิดขึ้นต่อหน้าเรา สิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตดีกว่าในทุกๆครั้งที่ผ่านมาต้องทำยังไงครับ
เจริญพร สิ่งที่เรา จะต้องพิจารณานั้นเนี่ย ก็ต้องใช้ หลักธรรมสี่ประการ
ครับ
ก็คือหนึ่ง ได้ทบทวนดูว่า ชีวิตในปีเก่าที่ผ่านมานั้น เรามี สิ่งที่ไม่ดีอะไรบ้างที่มันทำให้ชีวิตของเรานั้นตกต่ำย่ำแย่
ครับ
เมื่อได้ทบทวนพิจารณาแล้วก็ละสิ่งเหล่านั้นเสีย ละสิ่งที่ไม่ดีที่มันเป็นเหตุขัดขวางความสุขความเจริญความสำเร็จ ของเรา ละทิ้งเสียนอกจากนั้นข้อที่สองก็คือสำรวจตรวจดูว่าสิ่งที่มันจะเป็นโทษเป็นภัย มาทำให้ชีวิตของเรานั้นตกต่ำย่ำแย่ ต่อไปในปีใหม่เนี่ยคืออะไร
ครับ
มันยังไม่เกิดขึ้นเราก็ป้องกันเอาไว้ไม่ให้มันเกิดขึ้นกับชีวิตของเรา นอกจากนั้นประการที่สาม ทบทวนดูว่าสิ่งที่เราทำ ลงไปในปีที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นสิ่งที่พัฒนาชีวิต ทำให้เรานั้นมีความสุขความเจริญความสำเร็จ เกิดขึ้น นะมันดีพร้อมดีพอหรือยัง ถ้ามันยังต้องพัฒนาอีกก็พัฒนาต่อ นะเพื่อให้ความสุขความสำเร็จเหล่านั้นเพิ่มขึ้น ประการต่อมา ทบทวนดูว่า สิ่งที่จะทำให้ชีวิตของเรางอกงามพัฒนามีความสุขความเจริญยิ่งขึ้นยังมีอีกไหม
ครับ
ถ้ามีอีก เราจะพัฒนาต่อไปอย่างไร
อืม
เราก็แสวงหาพัฒนาแล้วก็ลงมือกระทำสิ่งสำคัญต้องลงมือทำถ้าไม่ทำมันไม่เกิดแน่นอนเจริญพร
ครับ พูดถึงวันสงกรานต์นะครับ วันหยุดแบบนี้หลายท่านก็คงได้อยู่กับครอบครัว พ่อแม่ก็ได้อยู่กับลูก บุตรธิดาก็ได้ดูแลพ่อแม่ด้วยนะครับ ดูแลบิดามารดาด้วยนะครับ พระอาจารย์ครับ หลักธรรมสำหรับครอบครัวเนี่ย ในกรณีบิดามารดาเนี่ยควรที่จะทำหน้าที่อย่างไรกับบุตรธิดาครับ มีหลักธรรมอะไรที่ควรที่จะยึดเหนี่ยวจิตใจหรือประพฤติปฏิบัติครับ สำหรับมารดาบิดาที่ควรทำต่อบุตรธิดาครับ
เจริญพร มารดาบิดาอยู่ในฐานะของบุพการี ก็คือผู้มีคุณหรือกระทำคุณต่อลูกหลาน ก่อนเป็นเบื้องต้นนะ ซึ่งแน่นอนพ่อแม่เนี่ยมีหลักของพรหมวิหารธรรมคือเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา
ครับ
ในการที่ จะทำอย่างไร ให้ลูก ในช่วงโอกาสสงกรานต์นี้เนี่ย ก็คือการ ทบทวนนะทบทวนชีวิตของเราว่าเมตตาของเรานั้นดีพอถึงพร้อมหรือยัง นะถ้ายังไม่พอก็เติมเมตตาให้เพิ่มขึ้น นะความกรุณานะ เมตตาก็คือความรักนะให้ความรักพอหรือยังหรือมันมากเกินไปหรือเปล่า
ครับ
นะก็ทบทวนดูถ้าไม่พอก็เพิ่มถ้ามันมากเกินไปก็ลดนะความกรุณาปรารถนาให้พ้นจากทุกข์ นะเขามีความทุกข์อย่างไรลูกหลานมีความทุกข์อย่างไรแล้วก็ส่งความรักความปรารถนาดีก็คือการให้กำลังใจ แล้วก็ให้การสนับสนุนเท่าที่จะทำได้
ครับ
มุทิตาเมื่อลูกหลานนั้นสำเร็จก็ ยินดีปรีดากับความสำเร็จนั้นแต่ก็ต้องเตือนเพื่อไม่ให้ชีวิตนั้นประมาทด้วย อุเบกขา ก็ในยามที่ ลูกนั้นเนี่ย เขาจะต้อง ออกเรือนมีเหย้ามีเรือน ก็อาจจะต้องให้โอกาสนะไม่ขัดขวางหรือว่า แม่ไม่อยากให้ลูกจากไปเลยไม่อยากให้ลูกไปอยู่ที่อื่นอยากให้ลูกอยู่กับเราตลอดไปนี่ต้องทำใจและอุเบกขาสองความผิดพลาดใดๆที่ลูกอาจจะพลั้งเผลอนะลูกหลานพลั้งเผลอกระทำผิดลงไป ก็ให้อภัย
ครับ
นะให้อภัยและก็ให้ กำลังใจให้โอกาสเพื่อที่จะปรับปรุงแก้ไขพัฒนาตนเอง
ครับ
สำหรับลูกหลานนั้นให้ก้าวต่อไป
อืม
นะอย่าซ้ำเติม นะอย่าซ้ำเติมถ้าซ้ำเติมแล้ว ลูกหลานก็จะหมดกำลังใจเพราะฉะนั้น ในสิ่งที่จะให้โอกาสเพื่อให้ลูกนั้นได้แก้ตัวปรับปรุงพัฒนานั้นก็เป็นเรื่องสำคัญ อันนี้ก็ขอฝากไว้ในมุมของบิดามารดาเจริญพร
ครับ ครับ ครับแล้วในกรณีบุตรธิดาหรือว่าลูกๆล่ะครับควรทำหน้าที่อย่างไรกับพ่อแม่หรือว่าบิดามารดาครับ
ในส่วนของลูกหลาน
ครับ
ก็แน่นอนก็คือ ความกตัญญูกตเวที ซึ่งพ่อแม่ท่านได้ทำหน้าที่ของ ผู้มีพระคุณแล้วเนี่ยก็คือเลี้ยงดูเอาใจใส่ส่งเสริม จนเติบใหญ่ ส่งเสริมการศึกษา หาความรู้ให้หาอาชีพการงานให้ หาสร้างครอบครัวให้มอบทรัพย์มรดกให้แล้ว ลูกหลานก็ต้องทำหน้าที่ในการ ตั้งใจเล่าเรียนศึกษาถ้าเป็นวัยเล่าเรียนศึกษา ไม่สร้างปัญหาให้เกิดขึ้นกับตนเอง พัฒนาตนเองอยู่เสมอ แล้วก็ ตอบแทนผู้มีพระคุณของตนเองให้ความเคารพ เอาใจใส่ดูแลท่านในยามที่เราพร้อมเหมือนบางคนบางท่านทำงานแล้วก็ เงินเดือนแล้วก็ แยกเงินเดือนที่จะ
ครับ
มอบเพื่อให้พ่อแม่เป็นการอุปถัมภ์บำรุงแต่ละเดือนแต่ละเดือนเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ลูกหลานได้ดูแลเอาใจใส่ในยามเจ็บไข้ ก็ไปดูแลท่านในยามที่ท่านมีชีวิตอยู่นั้น ก็ ดูแลเอาใจใส่พูดคุยโทรศัพท์พูดคุยก็ได้ถ้าอยู่ห่างไกลกันถ้าอยู่ใกล้กันก็ ต้องพูดต้องคุยไม่ใช่อยู่กับโทรศัพท์แต่ไม่เคยพูดไม่เคยคุยถามคำตอบคำอย่างนี้ก็เรียกว่าเหินห่างเกินไป ให้ความใกล้ชิดเพื่อให้เกิดความอบอุ่น ดูแลว่าท่านนั้นไม่สบายอย่างไร ต้องการสิ่งไหนเราจะช่วยดูแลท่านได้อย่างไรบ้างในยามที่ท่านมีชีวิตอยู่และก็ดำรงวงตระกูลไม่สร้างปัญหาความเสื่อมเสียให้เกิดขึ้นแก่ครอบครัววงตระกูลนอกจากนั้นนะเมื่อท่าน
ครับ
เฒ่าชราหรืออายุมากไม่สามารถดูแลตัวเองได้แล้วอันนี้ต้องเอาใจใส่ให้มากอย่าทอดทิ้งอย่าปล่อยปละละเลยท่าน เพื่อที่จะทำหน้าที่ของบุตรหลานให้ดีที่สุด เราก็ต้องดูแลท่านให้ดีที่สุดและถึงที่สุดนั่นเองเท่าที่จะทำได้
ครับ
แล้วก็รักษาเกียรติยศเกียรติภูมิของวงตระกูลเอาไว้ ให้ดีเพื่อให้เป็นความภาคภูมิใจเราจะได้ส่งต่อไปรุ่นลูกหลานของเราสืบต่อไปเพราะวันหนึ่งเราก็ต้องอยู่ในฐานะของท่าน นั่นเองเจริญพร
ครับ ครับ นอกจากวันสงกรานต์เนี่ยเป็นวันที่ครอบครัวได้พบปะกันแล้วนะครับ วันสงกรานต์คือวันครอบครัวและวันสงกรานต์เนี่ยก็ถือว่าเป็นวันผู้สูงอายุด้วยนะครับ พระอาจารย์ครับหลักธรรมสำหรับผู้สูงอายุที่จะทำให้อยู่กับ อ่าชีวิตอย่างมีความสุข มีความสุขกับการเป็นผู้สูงอายุมีแนวทางและหลักธรรมยังไงบ้างครับ
เจริญพร ผู้สูงอายุซึ่งสงกรานต์นั้น
ครับ
เรียกว่าเป็นวันผู้สูงอายุ
ฮะ
ก็เรียกว่า ความ เป็นโลกสังคมสูงอายุในยุคปัจจุบันเมืองไทยของเราก็ถือว่าเข้าขั้นสมบูรณ์แล้วนะ
ครับ
ผู้สูงอายุมากกว่าวัยเด็กเพราะฉะนั้นจะทำอย่างไรที่จะให้ผู้สูงอายุนั้นมีความสุข แน่นอนสุขภาพต้องดูแลให้ดีทั้งกาย นะทั้งกายก็มีในส่วนของอาหารก็ต้องดูแลนะอากาศก็ต้องดูแล นะ อารมณ์ก็ต้องดูแลการขับถ่ายก็ต้องดูแลและการออกกำลังกายก็ต้องดูแล แต่ จะดูแลอย่างไรก็คือให้พอดี
ครับ
นะทำอะไรให้พอดีทานอาหารก็ให้พอดีแก่วัยแก่สุขภาพแก่ชีวิตในช่วงว่าเราอยู่วัยไหนอาหารชนิดไหนเหมาะสมแก่ ช่วงวัยนั้นหรือเหมาะสมแก่โรคภัยไข้เจ็บของเรา ทุกคนปฏิเสธโรคภัยไข้เจ็บไม่ได้แต่เมื่อเมื่อเป็นแล้วทำอย่างไรไม่ให้มันทรุดหนักลงไปนะเพราะว่าผู้ที่เจ็บปวดทุกข์ทรมานก็คือตัวเราเพราะนั้นก็ดูอาหารให้พอดีนะอากาศทำอย่างไรให้อากาศบริสุทธิ์อากาศดี นะไม่เกิด โทษภัยทางอากาศ ทำให้ร่างกายเกิดโรคภัยไข้เจ็บนะนอกจากนั้นก็อารมณ์ก็คือความสุขทำอย่างไรให้ชีวิตของเรานั้นมีอารมณ์ที่เบิกบานแจ่มใสลดความเครียดคลายความยึดมั่นถือมั่นรู้จักให้อภัย คลายความโกรธเป็นอารมณ์ที่ร้อนซึ่งในช่วงนี้เนี่ยหน้าร้อน
ครับ
ทำยังไงที่จะลด
อืม
ความร้อนทางอารมณ์อากาศมันลดยากนอกจากไปอยู่ห้องแอร์
ครับ
แต่เราก็ลดความร้อนทางอารมณ์ โดยการให้อภัยปล่อยวางนะช่างมันเถอะจะบ้างนะคลายความยึดมั่นถือมั่นเพื่อลดความเครียดในจิตใจของเราลงไป ก็ เรื่องอารมณ์ ถ้าเบิกบานสดใส ชีวิตก็ แข็งแรงมีความสุข นอกจากนั้นเรื่องการขับถ่ายก็ต้องดูแลไม่ท้องอืดนะการขับถ่ายให้เป็นปกติโรคภัยก็จะน้อยนะและก็ออกกำลังกายให้พอดีนะออกกำลังกายสำหรับผู้สูงอายุก็ไม่ต้องแรงมากเพราะไม่ให้เกิดอุบัติเหตุนะในการออกกำลังกาย
ครับ
นอกจากนั้นถ้าผู้ป่วยเบาหวานต้องออกกำลังกายในช่วงที่หลังจากเราทานอาหารไปได้สักชั่วโมงนึงแล้วออกกำลังกายอย่าไปออกกำลังกายตอนท้องว่างมันจะวูบเอาได้เพราะน้ำตาลมันใกล้จะหมด ช่วงที่เราทานอาหารได้ชั่วโมงหรือชั่วโมงครึ่งเนี่ยเราออกกำลังกายการเผาผลาญน้ำตาลมันยังดึงเอามาใช้ได้จะไม่วูบอันนี้เรียกว่าให้พอดี
ครับ
ความพอดีทั้งห้าอย่างที่กล่าวมาแล้วก็จะทำให้ร่างกายของเรานั้นมีสุขภาพแข็งแรงและก็ชีวิตมีความสุขสูงวัยอย่างเป็นสุขนอกจากนั้นการไหว้พระสวดมนต์ให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนาเป็นการพัฒนาจิตใจให้เข้าถึงหลักธรรมคำสอนในทางพุทธเจ้าเนี่ยทำให้เรานั้นลดซึ่งความเครียดคลายความวุ่นวายเข้าสู่ความสงบสุขอื่นที่เสมอด้วยความสงบนั้นไม่มีพุทธศาสนากล่าวไว้เช่นนี้เจริญพร
ครับ พระอาจารย์ครับ เอ่อ ในช่วงนี้เนี่ยก็มีเรื่องของการขับขี่ยวดยานพาหนะครับ บางคนก็กลับบ้าน บางคนก็ท่องเที่ยว บางคนก็เดินทางไกลไปทำกิจกรรมกิจการอะไรต่างๆครับ อยากจะให้พระอาจารย์เนี่ยได้ให้หลักธรรมสำหรับคนที่ขับรถขับขี่ยวดยานพาหนะในช่วงนี้หน่อยครับ
เจริญพรในการขับขี่ยวดยานพาหนะนั้นเนี่ย การเดินทางในช่วงสงกรานต์ ทั้งทั้งไปทั้งกลับเป็นเรื่องที่ เรียกว่าทุกคน ก็ต้องเดินทางตั้งใจจะไปสู่เป้าหมายด้วยกันทั้งนั้น ต้อง ตั้งหลักของใจเอาไว้ดีๆว่าเราจะทำยังไงที่จะเดินทางไปให้ถึงเป้าหมายอย่างปลอดภัย ไปให้ถึงบ้าน อย่างเป็นๆไม่ใช่ไปเป็นศพหรือเป็นวิญญาณ
ครับ
ฉะนั้น ก็เรียกว่าต้องมีไมตรีธรรมเอาไว้ห้าประการ นั่นก็คือหนึ่งสติสัมปชัญญะ
ครับ
มีสติ ก่อนสตาร์ทนะ ฉะนั้น การที่เราจะมีสติเนี่ยต้องไม่ทำอะไรที่ทำให้เรานั้นขาดสติหนึ่งเมาไม่ขับสองง่วงไม่ขับนะ สามก็คือว่า ขณะที่ขับรถเนี่ย ต้องเอาใจใส่ดูซ้ายดูขวาดูหน้าดูหลังให้ดีมีสติสัมปชัญญะให้สมบูรณ์ สอง ขันติธรรมคือความอดทนอดกลั้น การเดินทางร่วมกันเนี่ยแหมทุกคนก็ต้องการที่จะไป ปาดหน้าปาดหลังเบรกซ้ายเบรกขวา ต้องอดทนอดกลั้น ใช้ขันติธรรมให้มาก
ครับ
สามอโกธะก็คือความไม่โกรธ นะเมื่ออดทนอดกลั้นแล้วก็ต้องดูแลความโกรธ นะ มันโมโหขึ้นมาเนี่ยมันเครียดแล้วก็โมโหเพราะรถมันติดนะโมโหก็ต้องพยายามที่จะลดความโกรธด้วยการให้ความเมตตา นะเมตตา ปรับใจของเราให้รู้สึกว่าเอามันก็พลาดกันได้เอานะนะต่างคนก็ทุกคนอยากจะไปเราหลีกได้หลบได้ก็หลบนะ ก็ นอกจากนั้น มัคคะก็คือ การที่ เรานั้นข่มใจเอาไว้นะข่มใจเอาไว้
ครับ
เพื่อ เป็นการยับยั้งชั่งใจไม่ให้บันดาลโทสะ ไม่ให้มันเกลี้ยกล่อมจะลง รถเปิดประตูรถไปจะไปทำร้ายเขาอะไรเหล่านี้เป็นต้นเนี่ยต้องมีความยับยั้งชั่งใจ
อืม อืมครับ
ในการที่จะไปก่อเหตุหรือทำสิ่งที่ไม่ดี
ครับ
นอกจากนั้นห้าก็คือให้อภัย ให้อภัย ในการเดินทางต้องให้อภัยใจเย็นๆแล้วก็ให้อภัยทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นเฉพาะหน้า เตือนจิตตนเองเสมอว่าเราต้องไปให้ถึงบ้าน ด้วยชีวิตที่เป็นๆไม่อย่าให้ไปเป็นศพหรือไปเป็นวิญญาณ ทุกคน ทั้งไปทั้งกลับ ก็จะมีความปลอดภัยและมีความสุขโดยทั่วกัน ก็ขออำนวยพรให้มีความสุขปลอดภัยในการเดินทางมีโชคมีลาภสมปรารถนา
ครับ
ปลอดภัยทั้งไปทั้งกลับ
ครับ
ทุกท่านทุกคน
ครับ เอ่อ พระอาจารย์ครับ สงกรานต์คือวันปีใหม่ของไทยนะครับ ปีใหม่มาถึงแล้วครับ เราควรจะตั้งปณิธานในการดำเนินชีวิตอย่างไรครับ ให้เกิดความสุขความเจริญครับ
ปณิธานในชีวิต ที่จะทำให้เรานั้นมีความสุขความเจริญ ก็ เราท่านทั้งหลาย ขอให้ได้ ตั้งหลัก ของชีวิตว่า ทุกสิ่งทุกอย่าง ที่เรานั้นดำเนินชีวิตไปนี้เนี่ย ควรเป็นไป เพื่อความสุขความเจริญ ทั้งแก่ตนเองครอบครัวองค์กรประเทศชาติบ้านเมือง พร้อมกันนั้น เราต้อง ตั้งหลักของชีวิตว่าการกระทำทางกายวาจาใจของเรานั้น จะไม่ทำในสิ่งที่เกิดโทษ เกิดภัยเกิดอันตรายเกิดการเบียดเบียนตน และบุคคลอื่น ประการที่สาม อุปสรรค ปัญหา คือบททดสอบของชีวิต ที่เราจะต้อง ฝ่าฟัน เอาชนะสิ่งเหล่านั้นให้ได้ โดยความไม่ย่อท้อ นอกจากนั้น สิ่งที่ จะขัดขวางความสำเร็จ หรือความสุขของเราได้นั้นก็คือ การที่เรานั้น ไม่ยอม ที่จะลงมือกระทำให้สำเร็จ ถ้าเมื่อใดก็ตามที่เรา ตั้งใจลงมือกระทำให้สำเร็จ ความสำเร็จย่อมเกิดขึ้นแน่นอนแต่เมื่อใดก็ตามที่เรา ท้อหรือยอมแพ้ ในสิ่งที่เราจะกระทำบำเพ็ญให้สำเร็จนั้นเนี่ย สิ่งเหล่านั้น แน่นอน เราคงไม่สามารถประสบความสุขความสำเร็จแห่งชีวิตได้ สิ่งเหล่านี้ก็ขอฝากไว้เป็นแนวคิด เพื่อให้ชีวิตก้าวไปสู่ความสุขความสำเร็จในโอกาสสงกรานต์ขึ้นปีใหม่ไทยในโอกาสนี้เจริญพร
ครับนี่คือหลักธรรมนะครับมงคลธรรมรับสงกรานต์ปีใหม่ไทยครับวันนี้ทางรายการครับขอบคุณพระครูศรีวิรุฬหกิจผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดอมรคีรีที่มาพูดคุยกันครับวันนี้ กราบขอบพระคุณและกราบนมัสการลาครับ
เจริญพร